สวัสดีครับ Hero Game Shop ครับ วันนี้ มีของดีมารีวิวกันอีกแล้ว ของดีอยู่ในกล่องอ่าของที่รู้จักกันอยู่แล้วอยู่ด้านหน้า ในกล่องนี้ ของใหม่ครับ มีชื่อว่า Joy Ys นะยี่ห้อ Ys รุ่น Lightning Joy-Con และ Joypad ครับ ตอนแรกเนี่ยกะสั่งมาเพราะว่าอยากรู้ว่าหน้าตาเป็นแบบไหน แต่พอลองสั่งมาสองล็อตปุ๊บลองได้จับได้สัมผัส ได้ลองใช้ ปรากฏว่า มันเหมือนกับจอย IINE เลย เหมือนทุกประการมีแค่รูปร่างต่างกันนิดหน่อย แต่อะไรรู้ไหม ที่สำคัญเนี่ยทำให้ IINE สั่นสะเทือนได้เลยนะ คือ สองตัวเนี่ยราคาไม่ถึงพันน่ะ ราคาไม่ถึงพันไม่ใช่ปัญหาอย่างเดียว แถมในกล่องแถม grip ตรงกลางมาให้ด้วย เออ ปกติ grip ซื้อแยกเนี่ยก็เป็นร้อยถูกไหม อันนี้ถูกกว่าราคาไม่ถึงพันแถม grip และฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้เหมือนจอย IINE ทั้งหมดเลยครับ ผมถึงบอกไงว่า IINE ต้องมีสะเทือน แล้วผมมั่นใจว่า เราคือที่แรกที่ได้ทดลองสิ่งนี้ ที่นำเจ้าสองตัวเนี้ยเข้ามา เออ แล้วดูตั้งราคาคือแบบไม่ถึงพันน่ะ ใช่ไหมน่าสนใจไหมอืม เอ้า เดี๋ยวจะหาว่าโม้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Unbox ก่อนนะครับ ขออนุญาตเก็บเจ้าสองตัวนี้ไปก่อน ผมจะขอเริ่ม Unbox ที่เจ้าตัวเล็กนี่ก่อน ตัวเล็กตัวเล็ก มา ตัวเล็กนี่ผมขอเรียกว่าเป็น Joy-Con นะครับ รุ่น Lightning อาร์ จี บี อืม เปิดกล่องมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ น่ารักไหม น่ารัก แล้วรอบๆวงอนาล็อก ก็มีไฟ อาร์ จี บี ปรับแสงสีได้เหมือน IINE เลย อืม สัมผัสดีด้วย วัสดุดี อืม บอกเลยว่าดี เอาเอากล่องออกไปก่อน มีคู่มือให้ด้วย เป็นภาษาอังกฤษ อ่านง่าย มีภาษาจีนด้วย แล้วก็มีสาย ยู เอส บี ซี ครับผม แล้วก็กริบอย่างที่ผมบอก มีไฟด้วยนะ เออ ให้มาขนาดเนี้ย ราคาไม่ถึงพันน่ะ เอา แล้วอะไรต่อ สี ตอนนี้ ที่เข้ามา เอามีสีดำด้วย เอาใจผู้ชายนะ อย่างเท่ สี Animal Crossing อย่ามองแต่ด้านหน้าให้มองด้านข้างด้วยเป็นสีครีม two-tone นะครับ อืม สวยมากเลยทีเดียว แล้วก็สีนมชมพู เหมือนนมชมพูไหม เหมือนนมสตรอเบอรี่อะไรพวกเนี้ย น่ารักมากเลย อันนี้มันจะอมม่วงหน่อย ผมเรียกว่า Paddle Pop อ้าว ดูสีกันได้ชัดๆเลย อ้าว เข้าเรื่อง เรามาต่อกันที่รีวิวนะ ผมอยากจะรีวิวเจ้าจอย Ys ตัวเนี้ย กับ IINE มาดู IINE Joy-Con หรือรุ่น Slim ที่คนเรียกกัน หรือรุ่นสองที่คนเรียกกัน มาเริ่มกันเลย อ่า หน้าตาอาจจะคล้ายกันไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ได้ก๊อป IINE ซะทีเดียวถูกไหม แต่ฟังก์ชันนี่แบบเป๊ะเลยอ่ะ อ่า ปุ่มต่างๆ เหมือนกันเลย Grip คล้ายกันแต่ IINE จะแหลมๆกว่า เวอร์ชันสองนะครับ ความหนามาใช้ไม้บรรทัดวัดกันดีกว่า ขอตั้งหน่อยนะ อ่า โอเค จุดที่หนาที่สุดนะครับ ประมาณ สามจุดห้า เซน มาดู Ys จะบางกว่านะ นิดเดียว ประมาณ สามจุดสอง เซน ครับ มาดูที่ผิวสัมผัส ผิวสัมผัสของ IINE เป็นแบบเรียบนะ แต่ของ Ys เนี่ย เป็นมีปุ่มๆ อืม มีลายปุ่มๆ ทำให้เราจับถนัดมือมากขึ้น คล้ายๆกับจอย จอยของกูลิคิดนะ กูลิคิด King Kong Pro สอง ก็วัสดุก็จะประมาณเนี้ย เป็นลายตารางทีๆ ทำให้เราจับถนัดมือมากขึ้น เอา ต่อมา มาดูกันที่น้ำหนัก ผมขอเตรียมตาชั่งสักครู่ที่ Ys ก่อน ศูนย์จุดหกสอง ขีด ศูนย์จุดหกสอง ขีด อืม แล้วก็มาดู IINE ศูนย์จุดหกแปด ขีด IINE หนักกว่า นิดนึง อืม นอกนั้นก็เรียกว่าคล้ายกันเหมือนเป็นพี่น้องกันเลยครับ จะต่างกันที่ grip และรูปทรงนิดหน่อย สัมผัสมาพูดถึงสัมผัส IINE เนี่ยได้รับคำชมใช่ไหมว่ามันแน่นมันใช้งานได้ firm firm อะไรเงี้ย อันเนี้ยตอนแรกก็กลัวนะว่าปุ่มจะแข็งไปไหมว่า ปุ่มจะแบบว่านิ่มไปหรือเปล่าย้วยไปหรือเปล่าก้องแกงหรือเปล่า ไม่อ่ะ เออพอผมลงรีวิวแล้วมันไม่ใช่เลยอ่ะ สัมผัสคือ น้องๆ IINE เลยครับ เนี่ยถ้าแข็งมันจะแบบมันจะรู้เลย อันนี้คือกดกดแล้วโอเคอ่ะกดแล้วดีอ่ะ feel อนาล็อกก็คือไม่ก้องแก๊งอ่ะ feel feel อนาล็อกคือ ไม่ต่างกันเลยอ่ะผมว่าแกนคุณภาพเดียวกัน ทิศทางต่างๆไม่รู้สึกถึงความแบบ แข็งแบบจีนแดงอ่ะอืม ฮะสัมผัสปุ่มต่างๆ คล้ายกันมากอันนี้อาจจะหนึบกว่าหน่อย อันนี้อาจจะแบบดูเบาๆหน่อย อันนี้ยอมรับอันนี้อาจจะหนึบกว่าหน่อย แต่นี่ก็คือคือจัดว่าดีอ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้กองแกงอ่ะ แอล อาร์ Trigger ก็ เสมอกันเลยผมว่าอืมจะมีแค่ปุ่ม วาย เอ็กซ์ เอ บี อ่ะ ต่างกันนิดนึง ประมาณนี้ อ้าวขออนุญาตเก็บตาชั่งก่อนขออนุญาตเทียบกับขนาด Joy-Con ก่อนนะ จะได้เป็นตัวเลือกให้กับคนที่สนใจ เทียบกับขนาด Joy-Con ครับ grip หนากว่ามากจับถนัดนึจับถนัดมือกว่ามาก อืม โอเคจบที่ Joy-Con แล้วก็มาลอง Quick Review ใช้งานเร็วๆเชื่อมต่อง่ายมากครับ สไลด์รางปุ๊บติดเลยเปิดเครื่องมา พร้อมใช้เลย เห็นไหมทันทีครับ หลักๆเลยอ่า ฟังก์ชันของเจ้าตัวเล็กเนี่ย ก็คือปรับแสงไฟกดทีค้างนะครับ กดสองครั้งเปลี่ยนโหมด เป็น breathing เห็นไหม อ่าเป็นเรนโบว์ละใช่ไหม ปิด เป็นสีปกติ กดหนึ่งครั้งเปลี่ยนสี ตามใจชอบ จอยสั่นได้นะ กดค้าง ปรับระดับแสงไฟ ประมาณนี้ นะเทอร์โบ เข้าไปใช้ที่ Control Sensor Test Input นะ จะทำให้ดูเทอร์โบก็กดง่ายครับกดทีค้างและกดปุ่มที่ต้องการ เรียบร้อยเทอร์โบได้แล้วถ้ากดครั้งที่สองจะเป็น auto คือเทอร์โบ auto เลย กดครั้งที่สามปิด เป็นเหมือนเดิมปกติ ครับฟังก์ชันเร็วๆก็ประมาณนี้ นะไฟต่างๆก็ไปปรับตามใจชอบเลย แล้วแต่คนชอบ อ้าวมี gyro ไหมมี มาลองกันเซลดาครับ เร็วด้วยดูดิ มันก็บอกแล้วว่ามันน้องๆ IINE เลยอะครับเอ้าระบบสั่นต่อ กดทีค้าง ดันขึ้น ปรับได้สามระดับ นะดันลงสามระดับครั้งที่สี่คือปิด ปรับสั่นได้ด้วย ฟังก์ชันเหมือน IINE ทุกอย่างครับ นะ ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวเล็กเอ้า มาลองตัวใหญ่กันต่อ Connect แล้วย้ายมาที่ grip เลย มีไฟ เรียบร้อยครับ อืม ใช้งานได้ grip ไม่ใช่แบบ กองแกงนะครับใช้งานได้จริง เอาละต่อไปมาดูตัวใหญ่กันบ้างครับ Unbox ก่อนครับ ตอนนี้ตัวใหญ่จะมีแค่สีดำนะผมถามไปทางผู้ผลิตแล้ว มี ยู เอส บี A to C หนึ่งเส้นแล้วก็กริป คู่มือด้วย คู่มือก็เหมือนกันเป็นภาษาอังกฤษ และภาษาจีน อ่ะมาเทียบกันหมัดต่อหมัดนะครับ เห็นไหมใกล้เคียงกันเลย แต่กริปอันนี้จะมีความแหลมมากกว่า อันนี้จะเป็นแบบโค้งมนไปเลยนะฮะ ดูดิเขาทำดีนะอันนี้เป็นสัมผัสเรียบๆใช่ไหม อันนี้ผมชอบตรงด้านหลังอะที่เป็นแบบ เป็นทำให้เราจับได้ดีขึ้นอะไม่ลื่นอะเออเขาเรียกว่าอะไรผมก็เรียกไม่ถูก เป็นเหมือนตารางถี่ๆครับ มาลองวัดกันว่าความหนาของกริบต่างกันเยอะไหม IINE เวอร์หนึ่ง หนาที่สี่เซนครับ ว าย เอส Joypad เฮ้ย เฮ้ย หนาเท่ากัน สี่เซน เออ แต่ทำไมดูแล้ว IINE มันหนากว่าวะ ไม่หรอกหนาเท่ากันเลยครับ อืม โมเดลนี้ใกล้ๆเคียงกันเลย เป็นพี่น้องกันจริงๆ แล้วก็มาถึงการ สัมผัสปุ่มต่างๆ มาเปรียบเทียบกันครับ ปุ่ม แซด แอล แซด อาร์ กับ แอล อาร์ เนี่ย ของ IINE จะต่ำกว่า Ys จะสูงกว่า แกนอนาล็อก ผมว่า IINE หนึบกว่าหน่อยนึง อันนี้จะดู เบาๆไปหน่อย อันนี้จะจะแบบว่า เออ ตอบสนองนิ้วได้ดีกว่า แต่ก็คือโอเคอ่ะ ไม่ใช่กองแก๊ง D-pad ไม่ต่างกันเลย อืม มาที่ button เอ บี วาย เอ็กซ์ พอๆกัน แอล อาร์ ก็ อย่างที่ผมบอก Ys สูงกว่า นี้ต่ำกว่า แต่กดดีเหมือนกัน อืม Analog Analog ก็ เหมือนกัน เจ้าตัว IINE จะหนืดกว่า อันนี้รู้สึกเบากว่า มาลองฟังก์ชันกัน Quick Review พอใส่มาก็หน้าตาอย่างนี้เลย มีปุ่มโปรแกรมให้สองปุ่มนะ T ก็ Turbo M ก็เอาไว้ใช้คู่กับโปรแกรมปุ่ม ลองเปิดดู การปรับแสงเหมือนกับรุ่นเล็กเลย แต่ต้องกดที่ T ข้างหลังนะคราวนี้ เมื่อกี้อยู่ข้างหน้าใช่ไหม นี่กด T ข้างหลัง เปลี่ยนสี ครับ สองครั้งเบิ้ลเปลี่ยนโหมดเหมือนกัน กดค้าง ปรับระดับแสง เหมือนกันเลยครับ แล้วก็กดที่ ด้านหลังนะครับ ดันอนาล็อกขึ้นลงปรับแรงสั่น ประมาณนี้ ครับ แล้วก็ปุ่มด้านหลังมาลองใช้กัน วิธีกดนะครับ ให้กดปุ่ม M M ตรงนี้นะ M บวกกับปุ่ม ด้านหลัง ปุ่มมาโครฝั่งขวา ค้างไว้ พอค้างปุ๊บ กดปุ่มที่ต้องการ ผมกดฟัน อ่ะ เสร็จแล้วครับ เนี่ย ฟันละ พอกดด้านหลังก็ฟันเห็นไหม จบครับ ถ้าต้องการล้างง่ายมาก ก็กดปุ่ม M กับปุ่ม ด้านหลัง พร้อมกัน ล้างค่า อ่ะ ล้างละ เห็นไหม กดไม่ไปละ อันนี้คือ Quick Review ฟังก์ชันต่างๆ เหมือนกันเลย แล้วก็เทอร์โบก็เหมือนกัน เหมือนที่เคยเคยสอนไป กดปุ่ม T บวกกับปุ่มที่ต้องการ ก็เรียบร้อยละ ใช้เทอร์โบได้ กด T บวกปุ่มที่ต้องการครั้งที่สองเป็น auto นะ แล้วก็ T ครั้งที่สามบวกปุ่มที่ต้องการเป็นปิด ครับผมประมาณนี้เลย เหมือนตัวเล็กเลยนะ Grip ฟรี ใช้ได้จริงด้วย นี่เหมือน Joypro เลยเห็นไหม เออ เฮ้ยดีอ่ะ <laughs> ทำไมมันถูกงี้วะ แถมไม่ด้วย โอ้โห เอา เดี๋ยวขอจัดเพื่อปิดคลิปนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับรีวิวที่ผ่านมา เจ้าสองตัวนี้ ถือว่าเป็นไง คุ้มไหม คุ้มนะ ไม่ถึงพัน แต่ทำได้เหมือน IINE เลย เฮ้ย ไม่ใช่ขี้ๆ ก็ฝากน้องใหม่ไว้ด้วยนะ สำหรับคนที่ชอบของที่ไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้จริง บวกกับของแถมที่น่าสนใจแบบนี้ ถ้าใครอยากลองก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้เลย และอย่าลืมร้านเรามีแจกโค้ดลดราคาด้วย ลด ลดของร้านหนึ่งต่อใช่ไหม หรือจะใช้โค้ดส่งฟรี หรือโค้ดลดราคาส่วนกลางของ Shopee ก็ได้ ประมาณนี้นะ คลิปนี้ ก็หวังว่าจะชอบกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม